ขนมจีน น้ำยาป่าตีนไก่พี่ต้มน้ำปลาร้านะคะ พริกแกงพี่ใช้ปลาทับทิมโขลกเข้ากัน ขาดไม่ได้คือตีนไก่นะคะ แล้วก็ผักหมดสวนของพี่หนิงนะจ๊ะ น้ำเดือดแล้วก็ใส่ปลาที่พี่หนิงโขลกเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยนะจ๊ะ ตีนไก่พี่หนิงต้มไว้จนเปื่อยแล้วนะ เคี่ยวไว้แล้วเรียบร้อยรอใส่ เดือดแล้วก็ใส่ตีนไก่ลงไปเลย หม้อใหญ่ๆนี่ทำไปกินเผื่อไปกินโรงงานด้วยนะจ๊ะ ใส่ตีนไก่เคี่ยวไปให้เปื่อยๆนะ แต่มันน่าจะเปื่อยง่ายเพราะพี่หนิงเคี่ยวตีนไก่ไปแล้ว จ้าตีนไก่เปื่อยแล้วเนาะ เสร็จแล้วจ้าน้ำยาป่าตีนไก่ ใส่ใบอันนี้ลงไปน้ำยาป่าตีนไก่ของพี่หนิงจ้าได้กลิ่นหอมกันไหมทุกคน น่ากินไหมจ้า นี่ มากินด้วยกันเลยจ้า เมนู แล้วก็ผักเยอะๆแบบนี้ <laughs> มาทานด้วยกันนะจ๊ะทุกคน